สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้ค่ะ วันนี้นะคะ ช่องสาวน้อยในชนบทจะมาแชร์นะคะ จะมาแชร์ประสบการณ์ค่ะ หลังจากฉีดวัคซีนโควิด-19 ไปนะคะ ยี่ห้อซิโนแวคค่ะ เมื่อวันที่ 23 สิงหาคม 2564 ค่ะ ฉีดไปเมื่อวานนี้นะคะ เข็มแรกค่ะ เดี๋ยวช่องสาวน้อยในชนบทจะมาพูดถึงนะคะ จะมาเล่าประสบการณ์นะคะ หลังจากฉีดวัคซีนโควิด-19 ไปนะคะ เข็มแรกนะคะ อาการเหรอคะ อาการเป็นยังไงใช่ไหมคะ หลังจากฉีดวัคซีนโควิด-19 ไปนะคะ อาการไม่มีผลอะไรเลยค่ะ ไม่มีอาการใดๆเลยนะคะ สำหรับช่องสาวน้อยในชนบทนะคะ อาการปกติเลยค่ะ อาการปกติเลยนะคะ อาการไม่มีแรง ไม่มีนะคะ แขนขาอ่อนแรงไม่มีนะคะ ไข้หรือปวดศีรษะไม่มีนะคะ ปวดบวมแดงร้อนบริเวณที่ฉีดวัคซีนไม่มีค่ะ ปวดเมื่อยไม่มีนะคะ อ่อนเพลียไม่มีนะคะ คลื่นไส้อาเจียนไม่มีค่ะ แน่นหน้าอกไม่มีนะคะ ผื่นลมพิษไม่มีค่ะ อาการอื่นๆเช่นท้องเสียก็ไม่มีนะคะ ผลข้างเคียงไม่มีเลยค่ะ หลังจากฉีดวัคซีนโควิด-19 ของช่องสาวน้อยในชนบทนะคะ ไม่มีอาการใดๆเลยค่ะ ช่องสาวน้อยในชนบทอยากจะบอกทุกๆคนนะคะว่าก่อนที่ท่านนะคะ ก่อนที่ท่านจะไปฉีดวัคซีนโควิด ก่อนที่ท่าน สมมุติว่าท่านรู้ใช่ไหมคะว่าท่านจะไปฉีดวันไหนนะคะ 1 อาทิตย์ท่านจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง 1 นะคะ 1. ออกกำลังกายให้สม่ำเสมอค่ะ เพิ่มภูมิต้านทานให้กับตัวเองนะคะ ร่างกายจะได้แข็งแรงค่ะ สุขภาพจะได้แข็งแรงนะคะ 1 คือ ก่อนที่ท่านจะฉีดวัคซีน ท่านควรที่จะต้องเตรียมตัว 1 คือ ออกกำลังกายนะคะ 2. ทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ค่ะ 3. พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ สำคัญมากๆเลย พักผ่อนให้เพียงพอค่ะ แล้วเมื่อถึงเวลาไปฉีดวัคซีนท่านก็ไปฉีดวัคซีนนะคะ สำหรับช่องสาวน้อยในชนบท ฉีดไปแล้วนะคะ เข็มแรกค่ะ เมื่อวันที่ 23 สิงหาคม 2564 ค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ ยี่ห้อซิโนแวคค่ะ ฉีดไปแล้ว 1 เข็มนะคะ แล้วจะฉีดอีกเข็มที่ 2 นะคะ วันที่เท่าไหร่นะ เดี๋ยวขออุบไว้ก่อนนะคะ ขออุบไว้ก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวถ้าช่องสาวน้อยในชนบทไปฉีดมาวันไหนนะคะ เข็มที่ 2 นะคะ สำหรับช่องสาวน้อยในชนบท ถ้าช่องสาวน้อยในชนบทนะคะ ไปฉีดเข็มที่ 2 มาเมื่อไหร่นะคะ เดี๋ยวช่องสาวน้อยในชนบทจะถ่ายคลิปอัดคลิป แล้วก็โหลดลง YouTube ให้ทุกคนได้รับชมกันแบบนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe นะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยค่ะ กดกระดิ่งให้ดังๆเลยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย